วิทยาศาสตร์ณโรงเรียนโนนสูงศรีธานี
โครงงานวิทยาศาสตร์
ระดับชั้นม .ห้า ทับหนึ่งรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง โครงงานราวตากผ้าอัตโนมัตินางสาวธนวรรณโสงาม นางสาวกนกพรแก้วประเสริฐ และนางสาวกิ่งการจันเนตรครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับเหรียญทองโครงงานไม้เท้าคนตาบอดอัจฉริยะ นายโดมิเนโกธนกฤษปาลา นายวิภากรวีระเข้า และนางสาวอภิรยาธีรภากร รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับเหรียญทองโครงงานเซ็นเซอร์เตือนน้ำท่วม นางสาวชฎาพรมุ่งกลาง นางสาวอภิญญาเตชานนท์ และนายณัฐพันธ์คล้องโนนสูงครับ รางวัลเลิศอันดับที่หนึ่งระดับเหรียญทองโครงงานระบบเตือนภัยคนบุกรุกนางสาวพัชรพรเกษตรเวทินนายกิตติศักดิ์บ่อพิมาน นางสาวพิมพันธ์กล่องทองและนางสาวสุภัสสร ฉิมวงศ์ครับ รายการต่อมานะครับ การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับชั้นม .สี่ ทับสอง